สวัสดีค่ะ น้องป้อมรถมือสองนะคะ จากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้นะคะมาดูรถนะคะ เป็นรถแคปนี้นะคะ Isuzu Spark Cab นะคะรุ่น 1.9S นะคะ คันนี้นะคะโฉมหน้าด้านหน้านะคะ เป็นคลิกโล่งนะคะ เรามาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ คันนี้เป็นรถปี 17 นะคะ ล้อนี้เราจะใส่เป็นล้อแม็กให้นะคะ แถมเป็นล้อแม็กให้ ราคาอยู่ที่ 499,000 นะคะ เรามาดูในตัวรถกันเลยค่ะ กระจกข้างหน้าจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ดูด้านข้างจะมีที่วางแก้วได้นะคะ ค่อนข้างจะเก็บของได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบกุญแจนะคะ สตาร์ทนะคะ ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ เดี๋ยวหนูดูให้นะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 149,000 เป็นเกียร์ธรรมดาเมนนวลนะคะ มีที่วางแก้วให้นะคะ ตรงนี้จะมีที่เก็บของนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะกำมะหยี่สีดำนะคะ คันนี้จะเป็นตัวแคปนะคะ ปี 17 ค่อนข้างกว้างนะคะ ที่แคปตัวแคปจะค่อนข้างกว้างแล้วด้านข้างจะ นี่นะคะ เป็นแคปเปิดได้นะคะ คันนี้ไม่ได้ใส่เบ้ามือจับนะคะ ที่กันสาดไม่ได้ใส่นะ จ้ะมาดูรอบคันกันเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจแคปคันนี้นะคะ ติดต่อป้อมมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0909230877 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ หรือถ้ามีประวัติ ยังไงแล้วก็คือปรึกษาป้อมได้นะคะ แอดไลน์มาที่ 0909230877 นะคะ หรือชอบคันไหนนะคะ ระหว่างการอัดวิดีโออาจจะชอบคันข้างๆนะคะ ราคา เดียวกันค่ะ ยังไงทัก แอดไลน์ป้อมเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ